ผลงานพ่อ ผลงานคนนี้ โอ้ หน้าใหญ่
แปะเบรกกัน
ไปกินมื้อนี้มื้อที่สอง
ไข่
เด็ดปีก เด็ดปีก เออ เฮ็ดไป เฮ็ดไป หน่วยไข่
ไข่มีอยู่
โอ้ ได้หลายอยู่ตั๊วนี่ มันๆ พอได้ขายเด้ กิโลละ 800
แบ่ง ขนาด
ไต่ให้มันได้ขายต่อ เอ้า
ไปก็อย่างนั้นขายแล้วมันบ่ได้
เจ้าไปไต่แถวใด
ของเก่าล่ะ ของเก่าเลย มันออกมาขึ้น
เดี๋ยวอันเว้าคนฟังนี่แตกวือไปเลยเด้
คนก็หลาย คนก็มีอยู่ หลายอยู่ คนก็ไปเรื่อยๆ อยู่เรื่อย
เขาเจ้าก็ไปเลาะหาอันนั้นป่าเนาะ ป่าที่มันออก
มันก็ว่าหนีจากหั้นจนฮอด 6 ทุ่มก็ยังไกล
แมงกอก แพงกว่าทุเรียนก็แมงกอกอะ แต่ทุเรียนก็โลละ 100 อันนี้โลละ 800 นะ
ตามฤดูกาล
ผลงานพ่อใหญ่บรรพต โอ้ย สะออนเนาะ ขนาดเพิ่นอันแบ่งไปให้บ้านอื่นเลยเด้ แบ่งให้พี่ชายเพิ่น
เพื่อไปให้ไว้ถ่าลูกสาวเนาะ
โอ้ย อันนี้ก็ยังได้ถือว่าได้หลาย
ลูกสาวมันโทรมา ว่าอยากขอแมงกอกนำอาวนะ
พ่อกระเทินแล้วคือบ่มากินอยู่นี่โลด
บ่ทันมา มาวันที่ 26
ป๊าด โอ้ พ่อเพิ่นเลยสิขอไปใส่ช่องฟรีซไว้
แม่น ย้านหาบ่ได้ มันมีตัวไข่หลายตัวอยู่เด้
ไข่น่ะเนาะ ช่วงนี้มันกำลังออกใหม่ๆ เนาะ
ตัวมัน